สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนทัศน์ ถึกทอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ชั้นปีศึกษา ปวช ที่ 1 วันนี้จะอ่านบทความ ถ้าไม่ยอมปล่อยมือจากอดีต และเมื่อไหร่จะคว้าอนาคตได้ คือการที่เรายังจมอยู่กับอดีต ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดแค่ไหน และระยะเวลาที่เกิดขึ้นจะผ่านมานานแล้วหรือเพิ่งผ่านมาไม่นาน เราก็ควรที่จะพยายามปล่อยมือจากเรื่องราวที่ทำให้เราต้องจมกับความทุกข์ แล้วส่งผลให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างลำบาก แน่นอนว่าไม่ควรรีบร้อน ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการกดดันตัวเอง ค่อยๆเดินออกมา ปล่อยมือจากความเจ็บปวดทีละเล็กน้อยเพื่ออนาคตข้างหน้าของเรา อนาคตแสนสดใสและมีความสุขรอคอยเราอยู่แน่นอน ขอบคุณครับ